รถบัสคือออกแล้วเขา
สวัสดีครับ
มาแตะสะ
เราอยู่ในช่อง ฟลุ๊คบาร์เบอร์ ไม่ได้ใช่ช่องนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง
ไม่ใช่
ขวัญเชียงกุลลำเพลิน Official ครับ เอางงงโอ้
แต่เตรียมอุปกรณ์
อุปกรณ์สำหรับตัดผมของเราวันนี้นะครับก็มียาสีฟันคอเขต
ครับ
เอาอีหลีเหรอมันมีนะกระเป๋า โอ้ ต้องซักเราเด้นี่ผ่าพื้นนี่
นี่ไปซักมันสิบ่ขัง
ซักแน่ก็ดี
มันสิบ่ขัง
เพราะว่ากินแห้งคักเลย
ซักบ่ได้มันสิบ่ขัง เอานี่ผมก็เหลือส่ำนี้ เหลืออยู่หว่างสองอัน
โอ้ นี่เป็นรอบที่สองแล้วนะครับที่ตัดผมน้องไอ้ฟุก
นะครับรอบที่สามก็สิบ่มีอีกแล้ว ว่ามื้อนี้ตัดแหว่ง
ยงหวะ
ถูกบ่
Yes
ถ่ายคลิปไปว่าหันมีหยังบ่หัน
บ่
เดี๋ยวมาเด้อ
ไปยัง
หาซื้อของน้องกัน
สื่อใส่
เสียใจจริง
ข้างหลังเอาสูงหรือเอาต่ำ
ก็คือเก่าอันละ แล้วฝนตกอะมันเบิดไปฝนนะ สุ่มครับ
เอาแบบว่าบ่ได้ลืมวิชาชีพเจ้าของ
รอบก่อนนี่ตัดผมรุ่นหมู่เดะ แต่ว่ารอบนี้คือได้ตัดก่อนหมู่
ผู้อื่นเขาบ่ได้ตัดนำแล้ว
มันคือสิยาวก่อนหมู่
เป็นจักกันนี่สองอ้ายน้อง
ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับให้เฉพาะ
ครับผมมันเป็นลิขสิทธิ์ของช่องครับ
ใช่ให้เฉพาะช่องพี่ฟุกช่องเดียวนะครับ
โอ้ยอย่าสิซ้อมดังหลาย นำลงเก้าอี้จักบาทกันน่ะ
ไม่เรียง
หมายถึงว่าไอ้ฟุกบ่ให้หันหน้าไปหากล้อง ว่าบ่ต้องเรียนแล้วว่า ตาซิวบ่นี่
บ่
บ่ตัดบ่
สิไว้ส่งอัน ไอ้ผู้บอกหลับใส่
อิหยังคือบอกตัดใส่
ไว้ข้างหลังก็คือถูกเพิ่นหยังก็ครับ
มันเล็ด
มันเลย ใส่ทางนี้แล้วจึงดำดี
สิรับไหมมีคนเล่นหัว
ตบจั่งซี้บ่
จังได๋ก่อน
แม่น สะกิดเอาฮะ
ไปเด้อ
ตบสวนขึ้นมาโลด
จังได๋ก่อน โอ้
อาบไปน้ำ
อาบบ่ก่อนหมู่พุ่น
เอาคือยังคนท่านอาบแท้
สูทมันเก่าซื่อ บ่ได้ลีลาเด้
คือมีเสือใส่แท้
เอาก็บ่ใส่เสียเขาว่าพี่บาทย่างอ้อมบ้าน
เดี๋ยว
ผิดบ่ ขณะนี้บ่ายโมงแล้วครับพี่น้อง พระเอกขวัญกับมาตัดผมใหม่นะครับผมนอกเนื่องจากว่าทรงผมเก่า ก็เลยกระลาเกินไป
นี่ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด
ตัดทรงเก่านั่นล่ะ
ใส่คลิป เดี๋ยวก็ตัดให้เจ้าได้บัดนี้ฟุก
ฮะ
ได้มันเหล็กทันที
เดี๋ยวต่อไป
กูว่ามึงสิได้มันสำปะหลังล่ะกูว่า
นี่เราสลับกันตัดเนาะ
ฮะ
<laughs> หนูทดลอง อู้สักแค่เอารองเท้ามาตากคือเพิ่นซะ มันเปียกไหมมันนั่นเป็นตาอับ
กินอับดี มื้อนี้สิเป็นมื้อสามวันดีนะครับเพราะว่ารถสามารถแล่นไปหลังเวทีได้
บ่
สิได้ขนของขึ้นทุกชิ้นทุกอัน ตัวใดมันเหม็นมันกุย เดี๋ยวขึ้นรถให้ฟุกซะก่อน วันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับผม เป็นวันโอ้ยมันเล่นขอนแก่นใช่ไหม
ขอนแก่น3งาน
เออเราเล่นอุดรแล้วเราก็มาพักที่ห้องใช่ไหมเนี่ย
แม่น
ถ้างั้นเธอได้ไม่เอาของไปเยอะ
ปกติมันก็ไม่เอาไปเยอะอยู่แล้วคน
เสื้อผ้าตัวเดียวก็อยู่ได้เด้อข่อยเป็นคนง่ายๆไหม
ง่ายโพด
ฮะ เอาคนง่ายๆเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์8ยังที่บ่มีติ
บ่มี
นี่ก็บอกนะครับ
บ่มีบ่มี
หมูกระทะเท่านั้นจะเยียวยาทุกอย่าง
หมูกระทะก็บ่มี นอกจากว่าเสียเงินบ่งอกมากินก่อน
ป่าเดี๋ยวงั้นเขามากิน
โอนไปมันแล้วเรียบร้อย มันบอกว่าอยากได้เงินสดก่อน
ครับ มึงต้องไปเอาเงินโอนคืนได้นี่ซั่น
แม่น
โอ้ยเอาเงินสดไปฝากกันอย่างนี้วะ
บ่ก็ให้มันไปกดแล้วก็แล้ว
เออไม่กดเอาไป
บ่สิส่งให้แม่ครึ่งหนึ่ง
ของมันอยู่นี่อยู่ใกล้ตลาดนี่ตัว
เออ
อ๋อมันก็มีหม่องสูงบ่สูงบัด เฮ้ยพวก
ใส่
ที่มันมองกัน
ใส่ แต่นี้มันบอกไง
บ่
นี่บอกเพราะว่ามันมีแนวขีดหลังก็เลยได้กะเอา
ฝากไว้สักนิดครับพี่น้อง
ที่เอาผมมาถึงไปผมไปตัดผมเลยก็เลยจูงผมง่ายๆพอไปตัดผมตอนนั้น ผมสั้นมันดูตลก อันนี้พอได้ไปดัดเป็นอึดอัดเป็น
ปกติก็จะใส่กรรไกรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาดีแล้วที
แต่ว่าช่างฟุกใช้ ปัตเตอร์เลียน ข้างหน้าเอาออกบ่
บ่แล้วพี่จะไปนั่นผมเลย เอ้า ที่แอนอยู่ห้องใดคือเจ้าสลับห้องกัน
เรียบร้อยครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ
แล้ว พ่อบ่อึดอัดหูซื่อยามมัด
นี่
ขอบคุณครับ
นี่ นี่ นี่
แต่ว่ากลิ่นผ้าแรงแรง
เห็น